ผ้าดีพ่อแม่พี่น้องมืนี่เขาพาพี่น้องมาเข้ารั้ราาวอาจจะอันสิมาพัดหุ่คอยเนาะในพี่เานาะแบบเอาไปซอยแต่จะแซ่น้ำแข็งหอยมันดำเนาะจะสีก,กรอบๆสูรตรได้รับตะตะาเลยในพี่น้องที่วันเสาว์เป่งเห็นขนาดเนาะนัดมาหุูนคอย 好，那。<music> ແປງຫິງຫັ້ນນັ້ນຕົວໃສ່ເງໍຫັ້ນເພິ່ນອັນນັ້ນໄດ້ມີຊະລິດເດີ້ພີ່ນ້ອງໃສ່ນ້ຳເດີ້ມາລກຄາມທຸກโตຕອງສັງນ để lọc nó như đi đó nó อันนี้ห้าซอยใบตต็งเต็มขึ้นเลยได้พี่น้องแต่มันยังบอดำเนาะเพราะ่าเขาเส้นน้ำแข็งมันสิกรอบลองไปเห็ดเบิ้งด้อยพี่น้องผัดผักบุ้งฝอยอัน,นที่สเปกเห็ดเป็นผัดพัดกะละเนะาะหนางอาหารจาน จานเลาะแหยพี่น้องนิดเด้ออีกเนาะ150บาทจานใหญ่ก็320เนาะจานใหญ่ก็ประมาณซ่ํานี้ละมั้งแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะจสําหรับ กินว่พี่น้องเี่ยนไก็เรียบรอยน้วจะเดี๋ยวจ้าข้าวตบด้อยกินกับข้าววยหอมหอนกันว่าเขาตกนะจ้ะขอบคุณพี่น้องด้วย้เขาไม่ติดตามนก็ตั้งใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ะเมื่อรวขตัวร่าไปเรื่อยๆพี่น้อง จะไม่คิดนะ้าสว่สดิ